你好 โอเค วันนี้นะคะ การบ้านภาษาจีนก็คือ我的介绍我的介绍ก็คือการแนะนำตัวเป็นภาษาจีนค่ะ ไหนใครอยากแนะนำตัวเป็นภาษาจีน อ้าวฟังที่เราชื่อสอนนะ วันนี้เราชื่อยกตัวอย่างมาให้แค่ 5 ประโยคง่ายๆเอง开始มาเริ่มกันเลย 5 ประโยคง่ายๆ ประโยคที่ 1 ค่ะ你好你好สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ我叫我叫ฉันชื่อ แล้วเราก็เติมชื่อตัวเองด้านหลังนะ我叫มนทิชา我叫มนทิชา ฉันชื่อมนทิชาค่ะ我的小名叫我的小名叫ชื่อเล่นของฉันคือแพนแพนโอเค เอาใหม่我的小名叫我的小名叫ชื่อเล่นของฉันคือแพนโอเค ประโยคที่ 4 ประโยคที่ 4 ออกเสียงว่า我是泰国人我是泰国人ฉันเป็นคนไทยค่ะ我是泰国人ฉันเป็นคนไทยค่ะ โอเค ถัดไปค่ะ ประโยคสุดท้าย我在โรงเรียนพระกุมารเยซูบ้านไผ่学校上学学校上学ฉันเป็นนักเรียน เรียนอยู่โรงเรียนพระกุมารเยซูบ้านไผ่ค่ะ โอเคไหมคะอ้าวเราชื่อจะยกตัวอย่างให้ฟังนะ อีกหนึ่งรอบ เราชื่อจะยกตัวอย่างให้ฟังค่ะ你好สวัสดีค่ะ我叫มนทิชาชัยมี我的小名叫แพน我是泰国人我在โรงเรียนพระกุมารเยซูบ้านไผ่学校上学谢谢ยากไหมคะ ไม่ยากเลย ให้ทุกคนอัดคลิปการแนะนำตัวเป็นภาษาจีน มาส่งเหล่าชื่อทุกคน โอเคไหมคะ โอเคนะ โอเค วันนี้เหล่าชื่อก็มีข่าวดีมาบอกด้วย ถ้าใครอัดคลิปมาส่งเหล่าชื่อ แล้วใครพูดภาษาจีนได้ชัดที่สุด เหล่าชื่อจะมีอั่งเปามาแจก เพราะว่ารอบนี้อาทิตย์นี้เหล่าชื่อแจกไปแล้วหนึ่งคนก็คือโปรดปานชายห้อง 3/3 เพราะว่าโปรดปานส่งการบ้านเหล่าชื่อทุกอาทิตย์เลย ส่งคลิปเหล่าชื่อทุกรอบ แปลว่าโปรดปานตั้งใจเรียน แล้วก็ฟังที่เหล่าชื่อสอน โอเคไหมคะ เหล่าชื่อรอฟังทุกคนแนะนำตัวเป็นภาษาจีนมาส่งเหล่าชื่อนะคะ โอเค今天下课了เลิกเรียนค่ะ再见。